สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องน้องนโมอีกแล้ววันนี้พี่นโมมาตกปลาที่ บ่อพี่กัตนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนโมด้วยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยตอนนี้ลงคันเบ็ดเรียบร้อย
ครับวันนี้คุณพ่อก็ขอเล่น ดิวนะครับ สามหกก่อน ที่จะให้พี่นโมเล่นสายยาวนะครับ ย้ำเป็นบ่อชั่งออกอุ้ย วางลง เป็นกินเลยนะครับ ลุ้นว่าปลาอะไร ปลานินปลานินพี่โม ตักให้พ่อหน่อยเร็ว โอ้ อย่างคล่อง เรียบร้อย ปลานินครับแต่ตัวไม่ใหญ่ วันนี้พี่นโมมาตก ไม่เอาปลานะครับ มาตก เล่นเฉยๆ เดี๋ยวคุณพ่อเลิก พอได้ปลาแล้วคุณพ่อก็จะให้นโมเล่นสายยาวนะครับ เพราะว่านโมชอบอัดปลามันมีปลาบึก ใหญ่ด้วยนะครับบ่อนี้ อ่ะ ไม่เอานะครับ เราให้เพื่อนนักตกปลาไป เอามาดูพี่นโม ตกสายยาวครับคุณพ่อแค่นี้แหละ
ว่า ข้าวเจ้ามันไม่มี เอาไปทำข้าวผัดหมดเลย บางทีก็เอาข้าวผัดไปกินหมดเลย ก็ไม่ได้กิน พักเบรกกันครับ
เด็กหิวขนมแล้วครับ พักเบรกแล้วครับ นั่นรถอะไร
ต้มยำครับ
เบาๆเบาๆ เก็บสายสั้นๆเก็บสายสั้นๆเอาละคันเบ็ดลงไป เข้าไปอีก เก็บสายเขาอีก โอเค ปลาอะไรอ่ะ ปลากระบอกเหรอ
เนี่ย
ไม่มี ไม่มีเงี้ยงครับปลานี้ไม่มีเงี้ยง
เนี่ย
ปลากระบอกครับ มีไหม โอ้
ความว่างเปล่า น่าจะ
มีไหม
เสียใจ
ปลาไม่เยอะตั้งแต่ก่อนแล้วครับ
โอ้เราก็
ตอนนี้ปลาเริ่ม จะ
มันใช้ได้
บางๆลงแล้วแต่ก่อนวางลงเป็นกินวางลงเป็นกินเลยนะครับ พี่นโมเนี่ยไม่ได้ พักเลย อันนี้ ก็ ใช้ฝีมือ ฝึกสมาธิ พาเด็กหนีออกจาก iPad หนีออกจากโทรศัพท์ มาอยู่บ่อปลา วันนี้เราไม่เน้นเอาปลานะครับเรามาเน้นตก ก็ ลุ้นไปเรื่อยๆครับว่าพี่นโมจะมีปลาไหมวันนี้ จะได้อัดปลาใหญ่ไหม วันนี้น่าจะแห้วนะครับเพราะว่า ไม่มีใครได้เลยครับเพื่อนๆนักตกปลาก็มีใครปลาไม่เข้าเลย
อืม
ดูพี่นโม กระโดดโลดเต้นไปมาอยู่เอ้า จะได้ไหม รอรอดูอีกตัว ของพี่นโม นั่งรอไปครับ ปลาอะไรครับนั่นน่ะ
ปลาตะเพียนน้อย
ตะเพียนน้อย ปล่อยซะปล่อยน้องไปซะ
คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Namoji นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ